สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาเป็นใครอ่ะ เขาคือคนที่โชคชะตา ส่งมาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณ เขาเป็นใคร โชคชะตาส่งมาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาคือคนที่โชคชะตา โชคชะตาส่งเขามาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณดูแลคุณช่วยเหลือคุณมารักคุณ จากอย่างเข้าใจ อยู่ไกลอยู่ห่าง คุณกับเขา เหมือนไพ่ใบนี้บอกว่าจากอย่างเข้าใจ เหมือนจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันแล้ว แต่ก็ไกลห่างจากกัน คุณก็เข้าใจเขา เขาก็เข้าใจคุณ ดูเศร้า คิดถึง คนหนึ่งไป คนไปก็คิดถึง คนอยู่ก็คิดถึง เศร้า แต่ก็ต้องไป ต้องไกล ต้องจาก ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน เขาคิดถึงคุณอะ รอ คนที่คุณรอเขา เขารอคุณ เขารอคุณอยู่ คุณกับเขาจากกันไกลห่าง แล้วรอเวลาที่จะได้พบเจอ รอเวลาที่จะสมหวัง นับเวลารอ นี่ก็รอสาย รอเวลาที่จะได้พบเจอกับคุณ คนที่โชคชะตาส่งมาเป็นคู่อุปถัมภ์ ถ้าบางคนบางท่านคุณไม่มีคนจากคนไกลคนห่าง คนจากกันอย่างเข้าใจคนที่คุณรอ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณรอ คนที่คนในฝัน คนที่คุณปรารถนา คนที่คุณคิดคุณหวังไว้อะ เพราะรอที่จะได้พบเจอกัน รอ แล้วคุณจะได้พบเจอ การรอ พลังงานรอแล้วจาก แล้วจะเป็นอย่างไร คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่าง ก็เป็นคนไกลคนห่างมีความแตกต่าง แต่ก็มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน มาดูแลคุณอะ มาอุปถัมภ์คุณ ในความแตกต่าง ความไกลความห่าง แล้วมีอุปสรรคก่อน ต้องไกล ต้องห่าง ต้องจากกัน แล้วก็จะมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาจะมาดูแลคุณเป็นผู้อุปถัมภ์คุณ เติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดไป คุณก็จะมาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดไป รอ หรือเป็นคนที่คุณก็รอที่จะได้สมหวัง ระยะทาง ยามซ้ำ อยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วคุณก็มีความแตกต่างกัน ยังมีสิ่งขวางกัน การขวางระหว่างคุณกับเขา หรืออยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล คนละสไตล์ คิดคนละอย่าง คุณกับเขารักกัน แต่ก็ยังมีพลังงานของความกีดขวางขวางกันอยู่ เขาคือคนที่โชคชะตาส่งมาเป็นคู่อุปถัมภ์คุณ ดูแลคุณน่ะ คุณก็รักเขา คุณก็อุปถัมภ์เขา ย้ำซ้ำ ยื้อในคนหนึ่งต้องไป คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งก็ไป แล้วก็จากกันอย่างเข้าใจ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างจากกัน หรือคุณรอที่จะได้พบเจอเขาอยู่ คุณยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วคุณจะได้สมหวังได้พบเจอพลังงานการรอ หรืออยู่ไกลอยู่ห่างอยู่จากกัน ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน ขอความรัก เนี่ย เขาจะพัฒนาความรักไปจากคุณ พัฒนาความรักกับคุณ นะคนที่คุณไปไกลห่างกัน คนที่คุณรออยู่เขาจะมาขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน รอที่จะได้สมหวัง รอที่จะได้แต่งงานกัน คุณกับเขาคบกันแล้ว แต่ต้องมีเหตุกีดขวางขวางกัน ไพ่ก็ยังย้ำซ้ำเหมือนเดิมอะโชคชะตาส่งเขามาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณ เป็นโชคชะตา ได้มาพบเจอ ถึงอยู่ไกลอยู่ห่างจากกัน ไปจากกันก็จะกลับมาเป็นคู่อุปถัมภ์คุณ มาขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน จะพัฒนาความรักไปกับคุณ แต่ต้องรอก่อน รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมอะ ตามส่องตามมองคุณ ลูกคุณก็แอบส่องแอบมองเขาเป็นแฟนคลับ เป็นแฟนคลับคุณ ห่วงใย ห่วงอยู่ห่างๆ ณ ตอนนี้ ยังไม่สมหวัง ไม่ขันหมาก ดูเศร้า รักที่ใช้เวลา แต่เขารักคุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ด้วยความแตกต่าง ด้วยความไกลความห่างเนี่ย แล้วเป็นโชคชะตาจะส่งมา อุปถัมภ์กลับมาดูแลคุณ ห่วงใยคุณ เมื่อถึงเวลาต้องใช้เวลาก่อน สรุป เศร้า ความรักที่เศร้า คนที่โชคชะตา ส่งมาเป็นคู่อุปถัมภ์คุณหรือตัวเขาเอง ใต้สำรับก็พูดถึงผู้เลือกผู้ถูกเลือก คนที่ไม่ได้เลือกคุณ คุณไม่ได้เลือกเขา ความรักที่ยังมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องรอคอย แล้วเขาก็แต่เป็นโชคชะตา ไม่สมหวัง แต่ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน จากเขาไม่รักคุณ เขาก็จะรักคุณ เขาจะเลือกคุณ จากคุณไม่รักเขา คุณก็จะเลือกเขารักเขา เพราะเป็นโชคชะตาส่งมาให้คุณ มาดูแลคุณ มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ หรือถ้ามองดูตัวเขาเองเขาหลอก หรือเขาก็รอที่จะได้สมหวัง รอที่จะได้พบเจอคุณ เพราะเขาต้องการความรัก เข้าใจ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง มีความแตกต่าง แต่มาพบเจอ มารู้จัก เป็นพลังงานที่เหมือนมีแต่เศร้าๆยังไม่สมหวังแต่เป็นความรักที่ดีเพราะเขาจะขอแต่งงานขอมั่นหมาย แล้วมาเติมเต็มคุณด้วยนะมาอุปถัมภ์ จะอุปถัมภ์คุณได้ดูแลช่วยเหลือคุณ แต่ตอนนี้ก็ยัง ต้องรอเพราะใบสรุปก็ยิ่งย้ำซ้ำเขาอยู่ในความเศร้ายังทำอะไรไม่ได้ไกลห่างหรือเขาอยู่ในความเศร้าความผิดหวังอยู่ในความเสียใจ แล้วเขาก็จะมาพบเจอกับคุณเพราะคุณกับเขาตอนนี้อยู่ไกลอยู่ห่างมีความแตกต่าง ลูกคุณกับเขารู้จักกันแล้วแต่ก็ยังมีสิ่งขวางกันขวางระหว่างคุณกับเขา เมื่อเขาผิดหวังเสียใจ แล้วก็จะได้มาพบเจอคุณแล้วก็จะเป็นโชคชะตา ได้มารักคุณเขาจะเข้ามารักคุณคุณรักเขา เหมือนพลังงานจากไม่สมหวังหรือเป็นไปไม่ได้ได้แต่แอบส่องแอบมองด้วยความแตกต่างความไกลความห่างจากกันน่ะต้องไปจากกันโดยไม่ได้เลือกดูวุ่นวายดูไม่สมหวังแต่ก็จะสมหวังเพราะเป็นโชคชะตากำหนดมาส่งเขามา ดูแลคุณช่วยเหลือคุณมาอุปถัมภ์คุณคุณกับเขาจะสมหวัง จะได้แต่งงานขอมั่นหมายพัฒนาความรัก ถ้ายังไม่ได้คบยังไม่ได้รู้จักก็จะได้พัฒนาความรักอะเรียนรู้นิสัยใจคอกันจะคบกัน จะได้เรียนรู้ แล้วพัฒนา มาแต่งงานขอมั่นหมายอะ ความรักก้าวไปข้างหน้า แล้วเรามาดูว่า เขาเป็นคนที่โชคชะตากำหนดมา เรามาดูความรู้สึกนึกคิดเขาตอนนี้เขาเป็นอย่างไร แล้วส่งเขามา เรามาดูว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณกับความรัก เขาจะทำอย่างไร ปอกลอก ดูตัวเขาเองน่ะ เหมือนผิดหวังเสียใจกับความรักมีคนปอกลอกแล้วเขากลัวคนมาปอกลอกกลัวคนปอกลอกเขากลัวหลอกลวงอ่ะ ความรักหลอกลวงไม่จริงใจ ต้องการคนรักคนเข้าใจไม่หลอกลวงเขาอยู่ในความพัง หัวใจเขาพัง เจ็บ ถูกทำร้ายจิตใจ เยียวยาหัวใจตอนนี้เขากำลังอยู่ในการเยียวยาหัวใจ ดูแลหัวใจฟื้นฟูหัวใจเขา แล้วเขาก็อยากให้คุณดูแลหัวใจเขา ความเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวใจเขาแข็งแกร่งแล้วที่ผ่านมาในความผิดหวังเสียใจหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ไม่เข้าใจกันน่ะความรักที่พังที่มีอุปสรรคปัญหาเขากำลังฟื้นฟูหัวใจเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะเขากับคุณเป็นคู่กันเป็นโชคชะตากำหนดมา ส่งเขามาให้เข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณแล้วเขาก็จะเข้ามาอุปถัมภ์ดูแลคุณส่งเสริมคุณน่ะแล้วเขาจะถนอมหัวใจคุณถนอมความรักนี้ จากที่คุณไม่เข้าใจกันไม่สมหวังพังไปนะเขาจะกลับมาดูแลคุณหรือตัวเขาเองผิดหวังเสียใจมาพบเจอกับคุณ มาดูแลคุณมาเป็นคู่ของคุณน่ะ ในที่สุดก็จะมาเป็นคู่เป็นโชคชะตากำหนดมาแล้ว ถนอมรัก ดูแลหัวใจคุณอย่างดีแล้วเรามาดูว่าความรัก ของเขาเป็นอย่างไรเรามาดูความรักเขาก่อน ความรักเขาเป็นอย่างไร คนที่โชคชะตาส่งมา ส่งเขามา ผู้อุปถัมภ์คุณ ความรักเขา พระพิฆเนศทรงหนูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเป็นคนที่รักตกหลุมรักใครแล้วรักรวดเร็ว ดูแลเอาใจใส่อย่างดีอะหึงหวงห่วงนะแต่พระพิฆเนศทรงหนูอะความสุขความสำเร็จสมหวัง เปลี่ยนแปลง วุ่นวายใจพระพาย มีเหตุการณ์ที่เข้ามาให้เขาแก้ไขหรือความรักนี้เขาคาดหวังกับความรักไว้ส่งและสมบูรณ์แบบรอคอยอ่ะ เนี่ยไพ่นี้ก็ย้ำซ้ำรอคอยคนรักคนเข้าใจเขาหรือเขารอคอยคุณคาดหวังกับคุณคุณก็คาดหวังกับเขา เขารักคุณกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังน่ะ เขากำลังวุ่นวายใจอ่ะคิดไม่ได้แก้ไม่ตกเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแต่เขาเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแล้วเพราะความรักนี้คาดหวังรอคอยคนที่ใช่ นะแล้วเขาจะตกหลุมรักคุณเทพสุขในที่สุดก็มีความสุขความสมหวังอยู่ในห้วงแห่งความรักความสุข ความประสบผลสำเร็จ จะเกิดขึ้นกับเขา เขาเหนื่อยนะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ดูช่วงพักผ่อนหรือฟื้นฟูดูแลหัวใจเขา เมื่อเขาลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ว่าคิดจะทำอะไรคือความสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิดเพราะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ว แล้วเขาก็จะปรับปรุงตัวเขาเองแล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคนรักเข้าหาคุณ ในที่สุดก็จะสมหวัง แล้วจะทำอย่างไร เรียกหาคุณพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรคุณกับเขาแตกต่างกันไกลห่างความทุกข์ ความนิ่ง รักที่แตกต่าง กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังต้องไกลต้องห่างจากกันมีความแตกต่างกัน เทพพฤหัสบดี รักที่ใช้เหตุผลทบทวนดีแล้ว หรือด้วยความดีรักด้วยความ มีศีลธรรมอันดีจะนำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวัง ด้วยความรักที่มั่นคง รักที่ใช้เหตุผลเพราะเรียนรู้ เทพพฤหัสบดีการศึกษา เรียนรู้ทำความเข้าใจชีวิตความรัก ผ่านทั้งสุขทุกข์ดีร้ายเข้ามา แล้วมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ สรุป เป็นคู่กันเนี่ยมาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณ ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือคุณดูแลคุณเอาใจใส่คุณให้มีความสุข ชีวิตคุณจะสงบร่มเย็นร่มรื่น หรือไม่ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงคนเก่า คนที่คุณเคยรู้จักกลับมาจะเป็นรักมั่นคง เคยเรียนรู้เคยรู้จักกันมาก่อน หรือไม่รู้จักก็เป็นคนที่เนี่ยที่ดีอะมาดูแลคุณ คุณก็จะดูแลเขาให้มีความสุข ชีวิตก็จะมีความร่มเย็น ร่มรื่น สมถะเรียบง่าย ดูหล่อดูสวยงามทั้งกายและใจ แล้วคุณจะพบ ถ้าคุณยังไม่พบเจอ คุณจะพบ เขาจะมาพบเจอกับคุณ เพราะนี่ดูพลังงานความรักเขา นะเขาจะรักคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ แต่อยู่ที่ตัวเขาเองนะตอนนี้ ดูเขาเหนื่อย บางครั้งก็อยากมีคู่ มีความรักที่สมหวังที่ดี บางทีก็เหนื่อย อยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด ที่ตัวเขาเอง แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข1 หมายเลข5 หมายเลข6 หมายเลข5 3 หมายเลข34 หมายเลข5 นี่ก็3 หมายเลข4 หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดปีชวด เขาคือคนที่โชคชะตาส่งมาเป็นผู้อุปถัมภ์คุณ แล้วเขาก็จะอุปถัมภ์คุณน่ะ รักคุณ นำรักที่ดีให้คุณ แล้วเขาว่าคุณก็เป็นคนรักที่ดีของเขา ดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกัน มีความสุข ความร่มเย็น ความเข้าใจกัน แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไร พลังงานความรักของคุณ จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นอย่างไร หรือควรทำอย่างไร ใบแรกมา นี่ก็ดี พระนางสุรัตวดี ความประสบผลสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็พบเจอคู่ที่ดีมาอุปถัมภ์คุณ เพราะใบนี้พูดถึงคู่ที่อุปถัมภ์ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อยู่แบบธรรมดาไม่มีอะไรก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคู่ที่ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พบกับความสุข สนับสนุนคุณ คุณก็สนับสนุนเขา ความสุขความสำเร็จสมหวังความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่มองเห็นอนาคตที่ชัดเจนอะหรือคุณถ้าคุณจะรักใครมีคู่คุณต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนต้องส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ เขาจะมาดูแลช่วยเหลือคุณ คิดเรื่องความรักหนุมานคุณดูมีเสน่ห์ดูหล่อดูสวย อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจอะ คุณต้องการความรักที่ดีจะสมหวังดังที่คุณคิด พระขันธกุมาร ความรักที่ เหมือนเจริญเติบโตไปข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาชนะอุปสรรคขวากหนามต่างๆได้ เมฆขลากับรามสูร นี่ก็เป็นพลังงานคุณวิตกกังวลกับความรักอะ แล้วรักนี้ต้องแข่งขันรักที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน แล้วเขาก็จะกลับมารักคุณหรือเป็นคนความรักคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักคุณปรารถนาความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจเข้าใจคุณคบกันเป็นเพื่อนดูแลคุณเข้าใจคุณน่ะ เขาจะเข้ามาได้ดังที่คุณคิด คุณปรารถนาจากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน หรือด้วยตัวคุณเอง เหมือนคุณมีความเฉลียวฉลาดความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยความ มานะพยายามความเก่งของคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วคุณน่ะไปแลกมาความสุขความอุดมสมบูรณ์มีคนเรียกหาคุณ พระแม่นางกวัก ได้รับความรัก ของขวัญของฝากนำรักที่ดีมาให้คุณด้วยความเสน่หาคุณน่ะ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจในความรักนี้ เทพอังคาร แต่ความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่ก็จะบรรลุเป้าหมายเพราะคุณพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหาพร้อมที่จะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาในที่สุดก็สมหวังเพราะวันนี้ก็จะสมหวังเทพพระอังคารน่ะบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งด้วยรักที่มั่นคง ด้วยความไม่ประมาทสรุปเป็นอย่างไร เป็นคู่กันเนี่ย คนที่คุณรักเขาเขารักคุณแต่ก็ยังความรักนี้ยังอ่อนไหวกับชะตากรรมอะ ความรักที่เป็นคู่กันแต่อยู่ที่บุญที่แล้วก็เป็นโชคชะตาไม่ว่าคุณกับเขาจะพลัดพรากไกลห่างกันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ดีกันง้อกันทะเลาะกันในที่สุดก็เข้ามาเป็นคู่กันหรืออีกอย่างไพ่ว่าลดทิฐิ ลดความคาดหวังลงคุณจะสมหวัง เพราะคุณก็คาดหวังกับคนรักไว้สูงคนรักก็คาดหวังกับคุณเนี่ย แต่ก็จะเป็นคู่กันเพราะของเขาก็เป็นคู่ เข้ามาเป็นโชคชะตา มาอุปถัมภ์คุณแล้วคุณก็อุปถัมภ์เขาเหมือนกัน ส่งเสริมชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ ถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอ คุณจะได้พบเจอ ยังไม่กลับมา เขาจะกลับมา คุณก็คิดเรื่องความรัก เพราะใบแรกมาก็สมหวัง ตัวเขาเองก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความสุขความสำเร็จสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข6 หมายเลข9 หมายเลข3 หมายเลข27 หมายเลข29 หมายเลข3 หมายเลข18 หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิด3วันอังคาร หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร เป็นคนที่โชคชะตา ส่งเขามาอุปถัมภ์คุณ นะไพ่ก็ย้ำซ้ำ เขาก็จะอุปถัมภ์คุณ เพราะใบนี้พลังงานที่ดี ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สมปรารถนา เก่งแกร่ง มีเสน่ห์ ความรักคุณบอกคุณว่า อารมณ์ มองลึกลงไปในอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณ ในหัวใจของคุณ เหมือนหัวใจคุณบอกให้คุณดูหัวใจคุณดูให้ลึกลงไป ในอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคุณจะได้แต่งงาน ใต้สำรับบอกแต่งงาน อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเหมือนไพ่ย้ำซ้ำที่หัวใจคุณ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที ทำให้เกิดความพยายาม ความรักที่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง คุณถูกเรียกให้ก้าวไปข้างหน้า เนี่ย ความรักความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่ ความก้าวหน้า การก้าวไปข้างหน้า ระยะทาง การแยกทาง ความไกลความห่าง มีอุปสรรคปัญหาเนี่ย ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ย ช่วยให้ความสัมพันธ์ ความรักของคุณเติบโต แล้วเขาเข้าใจหัวใจของเขา คุณก็เข้าใจหัวใจของคุณ แล้วก็เป็นโชคชะตา คนรัก โชคชะตาส่งมา เป็นผู้อุปถัมภ์คุณ มาช่วยเหลือคุณ มาดูแลคุณ โชคชะตาส่งมา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ